One, two, three, four.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับไออีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวรถ NISSAN SYLPHY 1.8 V XTRONIC ปี 2013 สีบรอนซ์ทองเกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับ NISSAN SYLPHY คันนี้นะคะคุณผู้ชมรู้แล้วนะคะว่าสมรรถนะของนิสสันนี่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะหนึบแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับสภาพครอบรันรถสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กังวลเรื่องการถอยหลังนี่หมดกังวลเลยนะคะเพราะว่าคันนี้ของเรานะคะมีกล้องถอยหลังด้วยนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โหถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะตอบโจทย์คนยุคใหม่แบบเราเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในของ NISSAN SYLPHY คันนี้นะคะภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะโหดูหรูหรามากๆเลยนะคะแล้วก็ภายในเป็นลายไม้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียง voice recognition ด้วยสะดวกสบายมากๆนะคะเวลาขับขี่นะคะสำหรับจอเป็นจอ LCD Touch Screen นะคะสามารถนะคะ CD MP3 เสียบ AUX ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลคันนี้เป็นแอร์แบ็คคู่เบรก ABS และที่สำคัญคันนี้เป็นรถสภาพดีรถมือเดียวคุณผู้ชมราคานะคะราคาอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับราคานี้ราคาโดนใจขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะนอกจาก ASIA USED CAR เท่านั้นนะคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจช่องทางเรียนต่อด้านล่างคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกริ๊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 งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ